สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมที่ทุกธาตุราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายก็มีทั้งตรงและไม่ตรง ให้ดูเป็นความบันเทิง ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิป ทุกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ เรามาเริ่มดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นเช่นไรบ้าง พลังงานของคุณคือในตอนนี้คุณคิดได้แล้วถึงข้อดีข้อเสียของตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ และคิดถึงข้อดีข้อเสียของคู่กรณีของคุณทำให้คุณมองเห็นได้ชัดขึ้น เปรียบเทียบภาพเรื่องราวที่ผ่านมา มันทำให้คุณกลับมามองว่า กว่าคุณจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ คุณก็ต้องเจ็บ หรือว่ารู้สึกสะบักสะบอมมาขนาดไหน คุณมองเห็นภาพได้ชัดเจนจนสามารถตัดสินใจได้ว่า คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณ ที่ผ่านมาคุณยอมเขาหรือว่าตามใจคู่กรณีของคุณ เพราะว่าอยากที่จะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่าตอนนี้คุณกลับมาทำในสิ่งที่คุณอยากทำ อะไรที่คุณมีความสุข คุณก็จะทำในสิ่งนั้น คุณมีพลัง มีไฟในใจกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางคนไปเรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อต่อยอดในเรื่องของการงาน หรือการหารายได้เสริมก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงาน หรือว่าเริ่มงานใหม่ๆก็เป็นได้เหมือนกัน ซึ่งเรียกได้ว่าชีวิตคุณมาถึงจุดเปลี่ยนที่ตัวคุณเองก็มีคำตอบในใจที่ชัดเจนกับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วนะคะ มาต่อเลยนะคะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็คือ ตัวคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอยู่ได้ดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าในตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ ซึ่งคุณก็อยู่ได้ดี เวลาที่คุณคิดถึงเขา คุณจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คิดถึงทีไรมันคิดถึงแต่ มันมีแต่เรื่อง เศร้าๆ เรื่องที่ไม่ดี เกิดขึ้นนะคะ ความเป็นจริงคุณก็รักเขานะคะ แต่ว่ามันมาถึงจุดเปลี่ยน ในเรื่องความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับเขาแค่ไหน มันก็ ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะ ได้สานต่อกับเขานะคะ มีเรื่องของการนอกใจ การมีมือที่สาม การทำร้ายจิตใจเกิดขึ้นนะคะทำให้ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะค่ะ มันต้องกลายเป็นต่างคนต่างอยู่ไป ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเจ็บปวด กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในใจจริงๆก็ยังรักเขาอยู่อะค่ะนะคะ ก็เป็นความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจนั่นเอง นี่ก็คือสถานการณ์ เรื่องราวความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ขอดูพลังงานคู่กรณีของคุณนะคะ คู่กรณีของคุณนี่คือเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีตัวเลือกทางเลือก มีคนเข้าหาเขาทำให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน หรือเขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขา จะเอายังไงกันแน่กับคุณ รวมทั้งเขาก็มีการปกปิด ซ่อนเร้น หรือไม่ก็มีการไปแอบคบหาคนอื่นแบบลับๆ โดยที่ ไม่ให้คุณรู้นะคะ แล้วสุดท้ายภายหลัง มันก็มีเรื่องราวที่มันเหมือนกับ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้เองนะคะ มีการส่งสารหรือไม่ก็อาจจะหมายถึง พอถึงช่วงเวลาหนึ่งคุณจะ เหมือนสามารถที่จะรับรู้ได้อะค่ะ อาจจะเป็นพฤติกรรมของเขาก็ได้ที่สื่อให้คุณรู้อะค่ะ ให้คุณตัดสินใจได้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาเลือกนะคะ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้มีการจบลงไปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในตอนนั้นน่ะทางฝั่งเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาตัดคุณได้ด้วยนะคะ มันเหมือนกับคนที่ ต้องการจะไปจากคุณอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพอมีเรื่องมีราวกันเขาก็ตัดความสัมพันธ์กับคุณไปเลย แบบฉับไว นะคะ แล้วก็แบบชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำกับคุณเป็นพลังงานของเขานะคะ ต่อกันเลยค่ะ มาดูว่ากันมาตอนนี้เนี่ย หลังจากที่คุณกับเขาห่างกันไปได้ระยะหนึ่งแล้ว คนคนนี้เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ เอาแค่ความรู้สึกก็แล้วกันนะคะ เขารู้สึกเช่นไร ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ เป็นความรู้สึกเหมือนกับเขาต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ หรือว่ามีการพูดคุยเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวเขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะมาหา อยากที่จะติดต่อนะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เขาก็ไม่ได้เตรียมการ ว่ามันจะมีการแตกหักกันแบบที่เขาเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะคะ เพราะในตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าอยากจะเคลียร์ใจ อยากจะพูดคุย พูดความจริงกับคุณนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันกับคุณอยู่ ยังมีความต้องการที่จะคุยกับคุณนะคะ ดังนั้นห่างกันมาพักหนึ่งคนคนนี้รู้สึกยังไง เขากลับเป็นฝ่ายที่อยากจะคุยกับคุณแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนที่เขาไปแอบคบหาไปสนใจคนอื่นนั้น เขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเข้าหาคุณอะนะคะ ห่างกันไปก็มีความรู้สึกว่าอยากจะคุย แล้วเรามาดูกันว่าคนคนนี้จะทำอะไรไหม พอเขารู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณ ขึ้นมาเป็นใบเดิม สับไพ่แล้วนะคะเนี่ย ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม เอาจริงๆ คนคนนี้อยากคุยกับคุณมากค่ะ อยากที่จะสื่อสารกับคุณมากเลย แต่เนื่องจากว่าเรื่องราวมันมีการตัดจบ หรือว่ามันมีการจบโดยที่มันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันทำให้เขารู้สึกว่าในตอนนี้เขาอาจจะต้องถอยออกไปก่อนนะคะ ในช่วงเวลาที่ถอยออกไปอ่ะจริงๆแล้วเขาก็คิดว่าเขาควรที่จะ move on อ่ะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่าเขายัง move on ไม่สำเร็จ ยังคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังคิดเรื่องของคุณวนเวียนอยู่อย่างนั้น ดังนั้นถามว่าเขาจะทำอะไร เขาอยากจะคุยกับคุณ แต่พอจะคุยจริงๆแล้วเขาเลือกที่จะไม่คุย แล้วก็เอาเรื่องของคุณมานั่งคิดนั่นเอง มาทำให้ตัวของเขารู้สึกว้าวุ่นใจ พยายามจะ move on ก็ move ไม่ได้นะคะ ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้อะนะคะ ดังนั้น ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ก็อาจจะยังไม่ได้ทำอะไร แต่ก็จะว้าวุ่นใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่พักใหญ่ ๆ เลยนะคะ จนในที่สุดแล้วอะถ้าให้ดูจริงๆ เขาจะเอาเรื่องของคุณไปคิด จนตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายทักหาคุณนั่นเอง เอาเป็นว่าถ้ามาถึงวันนั้นแล้วอะคุณอาจจะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งก็แล้วนะกันนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไปนะคะ โอเค ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามและรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ